คุณเชื่อไหมว่าเฉิงตูไม่ได้เป็นเพียงเมืองที่ขึ้นชื่อทางด้านวัฒนธรรมและอาหารที่อร่อยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นบ้านของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และสวยงามอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ทิวเขาที่สูงเสียดฟ้า ปกคลุมด้วยป่าดงดิบเขียวขจี น้ำตกที่ไหลลงมาเป็นสายธารใสสะอาด และทะเลสาบที่มีน้ำสีฟ้ามรกตสะท้อนแสงแดดระยิบระยับทั้งหมดนี้เป็นภาพที่เราไม่ควรพลาดครับ นี่คือแต้มคุงณเฉิงตูซีรีส์ใหม่จากทางแต้มเอง ที่เราจะพาเพื่อนๆ ไปตะลุยพบกับประสบการณ์ที่แปลกใหม่สัมผัสถึงวัฒนธรรมที่หลากหลาย และวิถีชีวิตของคนในเมืองจีน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ไปกับเรากับแต้มคุงณเฉิงตูครับ
เดินทางไปเฉิงตูกับฉันนะเพื่อนกันเฉิงตูที่แสนดีดังสวรรค์บนดิน ฉันจะพาเธอไปสนุกสนานไม่มีหมด อยากให้คุณได้มา เห็นความงามในฝันเฉิงตูในหัวใจจะไม่ลืมเลือนเลยแสนสุขใจทุกวัน
หลังจากที่เรานะครับไปกินอาหารกันมาแล้ว ครั้งนี้ขอพามาชมความน่ารักของแพนด้ายักษ์กันหน่อย ที่นี่คือศูนย์วิจัยและอนุรักษ์แพนด้าเฉิงตู Research Base of Giant Panda Breeding ที่เนี่ยเนี่ยเป็นบ้านของแพนด้ายักษ์สุดน่ารักมากมาย ที่เราจะได้ชมกันอย่างใกล้ชิดครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วครับที่เฉิงตู Research Giant Panda Breeding นะครับก็คือศูนย์วิจัยแพนด้ายักษ์ของเฉิงตู สถานที่ขึ้นชื่อของเสฉวนครับ นะครับอีกทั้งเนี่ยเวลาเราเดินทางมาถึงนะครับก็สามารถที่จะโดยสารด้วยรถไฟฟ้านะฮะสาธารณะของเฉิงตูได้มานั่งลงสายที่สามนะครับอยู่ที่熊猫基地เลยแล้วหลังจากนั้นก็ให้ขึ้นรถบัสนะฮะแล้วก็เวลาเดินเข้ามานะครับก็อยากจะให้สังเกตป้ายที่เขียนคำว่า non ไอ ดี card นะครับก็คือเราจะใช้พาสปอร์ตเข้าเนี่ยก็ให้ไปเข้าของนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องใช้บัตรประชาชนคนจีนใช้แค่พาสปอร์ตก็สามารถเดินทางเข้าได้แต่ให้ซื้อตั๋วกันมาก่อนนะฮะวิธีการซื้อตั๋วเนี่ยก็เข้าไปซื้อได้ที่ทาง WeChat ของทางศูนย์วิจัยได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านใต้ description
ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์หมีแพนด้าแห่งเฉิงตู หรือเรียกกันสั้นๆว่า Giant Panda Breeding and Research Base ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนแพนด้าเขตเฉิงฮวา เมืองเฉิงตู อยู่ห่างใจกลางเมืองแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น มีพื้นที่มากกว่า สามจุดศูนย์เจ็ด ตารางกิโลเมตรครับ ได้รับการประกาศให้เป็นโครงการสาธิตการอนุรักษ์หมีแพนด้านอกถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติ เป็นสถาบันชั้นนำระดับโลก ด้านการอนุรักษ์หมีแพนด้านอกถิ่น การวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการเพาะพันธุ์ การให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
และตอนนี้นะครับผมกำลังมารอต่อแถวเพื่อจะไปขึ้นรถคุณผู้ชมคนเยอะมากเรามาดูกันดีกว่าว่าภารกิจวันนี้เราจะได้ไปดูฮวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับป่ะ let's go ครับ ข้างหลังเด็กๆกำลังพูดคุยถึงความดีใจที่จะได้ดูแพนด้าแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู น้องๆกันก่อนยี่สิบกับสิบสอง ทุกคนดูครับจำนวนประชากรที่มารอดูฮวาครับดูจำนวนประชากรดิเพราะตอนนี้เขาจะเขียนบอกว่าอย่างน้อยอะครับเราจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการต่อแถวแต่เขาก็บอกว่าการต่อแถวก็ไม่ได้จะเป็นเป็นการการันตีว่าเราจะได้ดูน้องฮัวฮวานะการที่เราต่อแถวเราจะได้ดูน้องหรือเปล่าในอากาศสภาพแบบนี้แล้วก็เวลานี้นะครับดูดูผู้คนดีเยอะมาก หลายคนสงสัยว่าทำไมคนถึงมาต่อแถวเพื่อรอดูน้องฮวาวากัน คืออย่างนี้ฮะน้องเขาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นแพนด้าปกตินี่แหละครับเป็นแพนด้ายักษ์นะครับที่เกิดที่เสฉวนนะครับที่เฉิงตูนี่แหละแต่ทีนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่ว่าน้องอะครับเขาเกิดมาเป็นตัวแคระนะฮะแล้วก็ตัวเล็กทำให้คนเนี่ยก็เลยอยากที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องก็เลยแห่มาดูกันขนาดนี้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นพลังมวลมหาประชาชนนะครับ มาครับ มาแล้วจะได้ดูกันแล้วครับน้องฮวาวาของเราครับน้องน่ารักจังเลย มองไม่เห็นก็อาศัยความกล้องของคนอื่นไปก่อน ทุกคนก็น่ารักนะครับก็ดูรู้สึกว่า happy นะทุกคนก็ happy กับน้องแพนด้ากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยที่ศูนย์วิจัยแพนด้านี้นะครับยังมีอีกหลากหลายสัตว์ให้เราได้เลือกชมนะฮะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจรอเพื่อนๆอยู่หรือไม่ครับไปกันเลยครับ Let's go
นอกจากจะมีแพนด้ายักษ์แล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยยังเป็นที่อยู่อาศัยของแพนด้าแดง และสัตว์ป่าอื่นๆที่หายากที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกด้วยละครับ
อ่า Red Panda นี่นะครับก็จริงๆแล้วจำนวนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยประมาณแค่ ห้าพัน ห้าพัน กว่าตัวเองบนโลกนี้นะครับแพนด้าแดงเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งของแพนด้ายักษ์โอเคส่วนใหญ่แล้วนะครับ Red Panda เนี่ยเขาก็จะอยู่ในป่า อ่าฮิมาลายันจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเนปาลซะเป็นส่วนใหญ่อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับที่เสฉวนของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ตัว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ยังมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับหลังจากที่เราดูทั้งน้องฮัวฮวานะฮะรวมไปถึงการได้ดูน้องแพนด้าแดงที่เราใฝ่ฝันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป
เพื่อช่วยให้แพนด้าเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ฐานวิจัยแห่งนี้เนี่ยได้ทดลองสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยาตามธรรมชาติที่แพนด้าเนี่ยชื่นชอบครับโดยเป็นการปลูกป่าไผ่และพืชพันธุ์อื่นๆ ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฐานวิจัยแห่งนี้เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน Global ห้าร้อย ของโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยจึงสามารถพบเห็นแพนด้าซึ่งเป็นสมบัติของชาติที่น่ารักอ้วนพีปีนต้นไม้กินอาหารอร่อยและเล่นอย่างสนุกสนานในพื้นที่กลางแจ้งขนาดใหญ่เหมือนเด็กๆได้อย่างง่ายดายครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราพาทุกคนเนี่ยมาถึงในส่วนของ กรงแพนด้าที่เปิด โลกนะครับคือกรงแพนด้าเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะฮะก็คือกรงแบบระบบปิดแล้วก็ระบบเปิดแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าระบบเปิดก็คือให้น้องเนี่ยสามารถที่จะมาอยู่บนต้นไม้แล้วก็อยู่ในป่าจำลองของเขาได้ถ้าระบบปิดเนี่ยเขาก็จะอยู่ในห้องแอร์เนาะถ้าเกิดวันไหนอากาศร้อนเขาก็จะพาน้องๆเนี่ยไปอยู่ในห้องแอร์แต่ถ้าวันนี้โอเคอากาศมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเขาก็จะปล่อยอิสระให้น้องเนี่ยสามารถอยู่บนต้นไม้แบบนี้ได้คุณผู้ชม
โดยนอกจากแพนด้าแล้วเนี่ยเฉิงตูเนี่ยยังมีธรรมชาติที่สวยงามให้กับเราได้สัมผัสกันครับ เราจะพาทุกคนไปที่อุทยานแห่งชาติ jiuzhaigou หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ
คุณผู้ชมฮะ jiuzhaigou เนี่ยเป็นสถานที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงอย่างมากในเฉิงตูนะครับใครที่มาเฉิงตูหรือว่าเสฉวนเนี่ยก็ต้องแวะกันมาที่ jiuzhaigou แห่งนี้นั่นเองครับ
อุทยานแห่งชาติ jiuzhaigou เนี่ยตั้งอยู่ในเทือกเขาหมินซานทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวน เป็นอุทยานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ด้วยความงดงามของธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยทะเลสาบสีสันสดใส น้ำตกที่สวยงามและป่าที่เขียวขจีครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาลงกันที่เจี้ยนจูไห่จุดแรกที่เราจะมาเดินกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะเข้ามาสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยนะฮะคุณผู้ชม วันนี้เสียดายคือฝนมันตกก็เลยจำเป็นต้องกางร่มนะครับ จริงๆถ้าไม่กางร่มอะมันสวยมากเลยนะคุณผู้ชม ที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลสาบต้นไผ่เพราะว่าต้นไผ่ขึ้นอยู่รอบๆอ่าวทะเลสาบแห่งนี้นะครับ จะบอกว่าแต่ละฤดูเนี่ยที่ jiuzhaigou แห่งนี้นะครับก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะครับในแต่ละฤดูเนาะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอเคครับหิมะเนี่ยจะปกคลุมนะฮะบรรยากาศจะเย็นสบายมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงของฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงต้นไม้ที่เปลี่ยนสีฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าแต่ละฤดูเนี่ยมีความสวยงามที่โดดเด่นและแตกต่างกันไปเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่า jiuzhaigou เนี่ยสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูนั่นเองครับ
พอเราเดินเข้ามาในอุทยานแล้วเนี่ยเราจะพบกับทะเลสาบที่มีสีสันงดงามมากๆ น้ำใสจนมองเห็นพื้นใต้ทะเลสาบ มีสีสันที่เกิดจากแร่ธาตุในน้ำและการสะท้อนแสงของแดดเนี่ยก็ทำให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าคือมัน มันสวยงามมากๆเลยอะครับคุณผู้ชม คือมันคือความธรรมชาติอะ มันเขียวแบบธรรมชาติจริงๆมันไม่จำเป็นต้องปรุงแต่งอะไรเลยนะครับ แต่เอาจริงๆนะผมถ่ายไปอะมันไม่สวยเท่าที่เราถ่ายจริงๆนะครับผมลองดูแล้วผมอยากจะฝากว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาเสฉวนเนี่ยก็แนะนำว่า jiuzhaigou เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ ไม่ควรพลาดแล้วครับ ที่นี่ก็คือทะเลสาบห้าสีนะครับเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่สวยที่สุดของ jiuzhaigou แห่งนี้ครับที่ทะเลสาบแห่งนี้เรียกกันว่า Five Flower Lake นะครับหรือว่าทะเลสาบห้าสีเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะที่นี่เนี่ยต้นไม้นะครับก็จะผลิใบออกมาซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณคร่าวๆคือสีสีนะครับสีแดงสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีเขียวซึ่งสีสีนี้เนี่ยมันจะไปตัดกับสีของสีของน้ำนะครับซึ่งเป็นสีฟ้าซึ่งทำให้มันกลายเป็นทะเลสาบห้าสีนั่นเองครับแต่แม้ว่าในช่วงที่เรามาในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเป็นสีเขียวอย่างเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ยังทำให้เราได้เห็นว่าธรรมชาติเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนนะทุกคนดูน้ำเลยครับน้ำมันใสมากจนเราสามารถที่จะมองเห็นก้นบึ้งของทะเลสาบได้แม้ว่าจะมีความลึกถึงห้าเมตรก็ตามครับ
เรียกได้ว่าการมาเดินเล่นในอุทยาน jiuzhaigou แห่งนี้เนี่ยก็ทำให้เหมือนเราได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์และงดงามครับ
อ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าทำไมที่นี่เขาเรียกว่า jiuzhaigou ครับคือในอดีตเนี่ยนะครับที่ jiuzhaigou เนี่ยก็เป็นหนึ่งเขตนะฮะเป็นเหมือนตำบลหนึ่งละกันของเสฉวนนะครับเป็นสถานที่รวบรวมหมู่บ้านทั้งหมดเก้าหมู่บ้านด้วยกันครับอยู่ที่นี่เขาก็เลยเรียกว่า jiuzhaigou นั่นเองนะครับก็คือหมู่บ้านทั้งหมดเก้าที่มารวมตัวกันนะฮะที่นี่ก็คือแหล่งอุทยาน jiuzhaigou นะครับซึ่งเป็นอุทยานที่อยู่นอกเหนือจากตัวตำบลตัวหมู่บ้าน ตรงนี้เนี่ยมันจะเสียงน้ำตกดังนิดหนึ่งนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตกธารไข่มุกที่มีชื่อเรียกนี้นั่นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปทรงของตรงบริเวณนี้นะครับจะเหมือนกับพัดจีนครับและเขาก็เปรียบว่าน้ำที่ไหลมาเนี่ยก็เหมือนกับไข่มุกที่ไหลออกมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนครับเรียกได้ว่าเป็นความสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ธรรมชาติสุดๆเลยแหละครับและถ้าเกิดว่ายิ่งได้มาเห็นด้วยตานะครับ สุดจริงๆครับ
การได้มาที่ jiuzhaigou เนี่ยก็เหมือนกับเราได้มาชาร์จพลังจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ใครที่รักธรรมชาติและการเดินป่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องมาเยือนสักครั้งหนึ่งครับ ใน episode ต่อไปครับเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาวัฒนธรรมกวีต่างๆ รวมไปถึงสถานที่ที่มีความสำคัญต่อเมืองเฉิงตูทางด้านของประวัติศาสตร์ จะเป็นอย่างไรก็ติดตามกับแต้มเองซีรีส์กับแต้มคุงณเฉิงตูในอาทิตย์หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแต้มเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ